สวัสดีครับพบกันแล้วนะสำหรับเบสถึงว่าบิ๊กเบสเชียงใหม่ของเรานะครับวันนี้แอดมินพี่แจ็คอยู่กับเครื่องเตาซาลามานเดอร์นะตัวนี้นะครับเตาซาลามานเดอร์เนี่ยเวลาเชฟเขาใช้เนี่ยเขาจะใช้สำหรับย่างสเต็กนะครับย่างซีฟู้ดนะหรือไม่ก็เป็นปลานะข้อดีของเขาก็คือตรงไหนเขาจะเขาจะสุกจากด้านบนลงล่างนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้เนาะอันนี้จะเป็นเตาซาลามานเดอร์นะครับ แก๊สนะเพราะว่าเขาจะมีหัวแก๊สอยู่สี่หัวด้วยกัน นะแล้วสี่หัวตัวเนี้ย ไฟของเขาจะอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับทำให้ความร้อนที่อยู่จากด้านบนเนี่ยลงมา ทำให้อาหารที่อยู่ข้างล่างสุกแล้วก็จะมีตัวลิฟต์หรือว่าตัวเลื่อนแบบนี้เนาะสำหรับการให้มันเกรียมมากเกรียมน้อยแล้วแต่เรานะสามารถปรับระดับได้ก็จะมีของแถมก็จะมีถาดสแตนเลสไว้รองรับน้ำมันแล้วก็เหล็กเสียบบาร์บีคิวให้แบบนี้นะ เป็นระบบแก๊สแล้วก็สแตนเลสสตีลแท้ทั้งตัวนะครับ เนาะก็ราคาก็ไม่แพงนะถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาทางหน้าร้านของเราได้หรือว่าจะมี ติดต่อทางเพจหรือไลน์ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้พี่แจ๊คขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ